สวัสดีครับกลับมาพบกับ I am a runner กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไม่ต้องถ่าย หน้านะเพราะว่าไม่น่าจะเห็นอะไรถ่ายวิวไปแล้วกันคือวันนี้ ตอนเนี้ยกำลังซ้อมวิ่งอยู่นะครับผมก็ซ้อมวันปกตินั่นแหละนะแต่ว่า วันนี้ มีความสงสัยเหมือนกันนะว่าณตอนนี้เมษายน 2564 นะครับผมคือ สวนเบญจกิติที่อยู่ตรง อโศกนะตอนเนี้ย วันเราวิ่งรอบหนึ่งอ่ะ มันกี่กิโล ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วแต่ก่อนนะต้องบอกว่าแต่ก่อนนะวิ่ง ที่สวนเบญจกิติมันก็จะเป็นการวนรอบถนนอย่างนี้นะโอ้โหดำมืดมองไม่เห็นตรงนี้คือถนนนะครับดำมืดเลยวนไปสุดขอบตรงตึก นู่นนะครับไฟขาวๆตรงนั้นนะแล้ววนมาทางเนี้ย มาบรรจบกันนะ รอบหนึ่งมันประมาณ ไม่ประมาณนะมันคือ 1.8 โลครับ ซึ่งเคยวัดได้มันคือ 1.8 โลนะแต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้เมษายน 2564 ก็ มันมีการก่อสร้างมานานแล้วก่อสร้างมาเป็นปีแล้วแหละนะครับผมแต่ว่า อยากจะทำคลิปนี้เพื่อแบบว่าถ้าทุกคนอยากจะมาวิ่งที่เบญจกิติ เราจะต้องวิ่งจากสตาร์ทจากจุดตรงนี้นะ วนไปตรงนู้นประมาณ3/4ของสนามแล้ววิ่งวนกลับมา มันจะได้กี่กิโล โอเคป่ะ ติดตามชมกันแล้วกันนะ มันอาจ จะมืดๆหน่อยแต่ก็ ลองดูแล้วกันตอนนี้ ต้องบอกว่า ตอนนี้นาฬิกาเริ่มสตาร์ทที่ 14.37 ครับ ไปกันว่า1รอบเบญจกิติใช้ ไม่ใช่ใช้สิมันจะกี่กิโลกันนะ <laughs> ไป
I'm sick underneath your love, but I can't get enough of you. Ooh, I can't breathe.
มันก็จะสุดทาง มันก็คือครึ่งทางครับครึ่งทางประมาณตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตรงนี้กี่โลนะ ก็ เนี่ยถ้านับกันวงรอบหนึ่งอ่ะมันก็ เดี๋ยวนะ3/4ของวงของสวนเบญจกิตินะครับ อ่ะมาดูกัน ว่า แม่งมองไม่ค่อยชัดเลยนะ 15.58 15.58 1.21 กิโลเพราะนั้นไปกลับก็ประมาณ 2.4 กิโลนะครับผมนะทีนี้เดี๋ยว ขากลับเดี๋ยวเราจะพาไป รอบนอกแล้วกันที่เขา ปั่นจักรยานแต่ตอนนี้เขาไม่ให้ปั่นแล้วก็เลยเอามาเป็นการวิ่งซะนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ถ้าเราวิ่งขากลับนะวิ่งทางปั่นจักรยานซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ยึดเป็นลู่วิ่งกันหมดแล้วนะครับผมนะก็มันจะได้กี่กิโลกันแน่นอนครับก็คือว่าถ้าวิ่งทางถนนปกติแล้วไป วนกลับตรงนั้นนะมันก็ รอบละ 2.42 กิโลนะครับผม ไปรอบนอกทางปั่นจักรยานต่อ ถึงแล้วครับ 16.82 ครับ คือ 16.82 นี่คือวิ่งรอบนอก ที่ โอ้ยแม่งมืดไปหมดเลยนะคือเขาปิดไฟหมดแล้วครับ เมื่อกี้นี้ วิ่งรอบนอกเบญจกิติที่เขาปั่นจักรยานกันนะครับ ที่ตอนนี้ต้องบอกอีกทีหนึ่งว่าเขาก่อสร้างก็เลยเราก็เลยยึดลู่ปั่นจักรยาน มาเป็นลู่วิ่งแทนนะครับ ก็ เริ่มต้นที่ 15.58 จบ 16.80 นะครับก็ จริงๆแล้วต้องบวกอีก50 เมตรเพราะว่า <laughs> ตอนแรกลืมกดนาฬิกาครับ นะครับ นะ ก็ อ่ะบวก วิวนี่สวยเลยนะ บวก คือ 16 15.58 16.58 ก็1โลแล้ว นะครับเอา 80 มาลบ58 ก็22 1.22 กิโล หมายถึงว่ารอบเดียวนะถ้าไปกลับก็ 2.24 กิโล เฮ้ย จะบอกว่า ไม่ว่าจะวิ่งรอบในหรือวิ่งรอบลู่ปั่นจักรยาน แม่งต่างกันแค่20 เมตรเองเหรอ เซอร์ไพรส์นะ เซอร์ไพรส์นะแบบว่าคือ ผมเข้าใจว่า รอบนอกลู่ปั่นนะมันน่าจะแบบโค้งๆอ้อมๆไกลกว่าแต่เปล่านะ นาฬิกามันจับได้อย่างนี้จริงๆก็คือสรุปครับ สวนเบญจกิตินะครับผมณเมษายน 2564 นะครับ ถ้าวิ่งรอบในไปกลับเนี่ยมันได้ มันได้รอบละ 1.21 ก็ 2.42 นะครับ 1 รอบได้ 2.42 ถ้าวิ่งตรงรูปปั่นจักรยาน ก็รอบละ 1.22 นะครับผม ก็ โอ้ย <laughs> มึนหัวไปหมดแล้วแม่ง คิดเลขนะ ก็ 2.4 นั่นแหละ <laughs> เขินว่ะ ขอกดหน่อยนะ ขอกดหน่อย 2.44 นะครับ ต่างกันแค่ 20 เมตร ไม่ เพราะฉะนั้นจะวิ่งรอบในหรือวิ่งรอบนอก ไม่ต่างกันมากนะครับผมนะก็สรุปแล้วก็ได้ประมาณ 2.4 นั่นแหละนะครับ ที่สวนเบญจกิติ โอเค ก็ เดี๋ยวเราจะวิ่ง city run ต่อนะ ไปละ